สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พระเอกหนุ่มประกาศพักงานวงการหลังถูกพระทักดวงตกเตรียมบวชทดแทนคุณพ่อแม่ เรียกได้ว่าตอนนี้ออกมาเป็นนักแสดงอิสระแบบเต็มตัวแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆอย่างพอร์ช ศรัณย์ ศิริลักษณ์ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเปิดไปที่ช่องไหนก็จะเห็นเจ้าตัวอยู่ทางหน้าจอทีวีอยู่บ่อยๆล่าสุดพระเอกหนุ่มออกมาประกาศพักงานวงการ plan เตรียมที่จะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ในปีหน้าหลังถูกพระทักว่าดวงไม่ดีถามว่าเห็นว่าปีหน้ามี plan ทำอะไรสักอย่างเจ้าตัวตอบว่าปีหน้าผมตั้งใจว่าจะบวชช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่สรุปว่ามีละครอีกเรื่องหนึ่งของพี่ชอตก็เลยขอให้จบเรื่องนี้ก่อนซึ่งถ้าจบเมื่อไหร่ก็บวชเพราะเหมือนแม่ขอไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้บวชสักทีซึ่งแม่ก็ถามตลอดว่าจะบวชเมื่อไหร่เราก็ต้องตั้งใจว่าถ้าบวชอาจจะใช้เวลาประมาณ3อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งประมาณนี้เราไปซ้อมปฏิบัติธรรมมาที่อุดร10วันแล้วถามว่าถูกพระทักดวงไม่ดีเจ้าตัวตอบว่าที่ต้องไปปฏิบัติธรรมเพราะหลวงพ่อบอกว่าช่วงนี้เราดวงไม่ค่อยดีและเหมือนเขารู้ท่านก็ชวนให้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดก็เลยขับรถไปอุดร10วันซึ่งก็ได้อะไรหลายอย่างหลังจากเดินจงกรมทั้งเจ็บตาตุ่มและปวดหลังตีนแตกแต่ดีครับแต่กวาดลานวัดได้ทำบุญทำนั่นทำนี่ไปด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ